พอชื่นนี่นะ
ยังบ่ทันเนาะ แต่เทื่อแบบ
มันเผลอผมมาอาบน้ำมันนั่นไป
เฮาสิไปเวียกไปงานบัด
เฮาแก้เสือแก้หยังไปโลดนะเนาะมันเพิ่นอาบแล้วแล้วมันเพิ่นบ่ทันนี่เนาะ
เบิ่งจังหวะติน้องมะนาวฉลาดนี่น้องมะนาวนี่
เพิ่นน้องลงเอาปลาน้ำงูหวยว่านี่กันน้อง
แม่นบ่ เออ <laughs>
ลงเอาปลาแน่บักน้องพับตาแยกอยู่บัดน้องสิลงบัดลับตาบัดน้องลงไปวิทย์มือนะบัดนี้
ไปเลย
ไปลงลงบ่ลงจันเราเจ้าบ่ลงเฮาสิลงผู้เดียวลูกชายว่ะเจ้าเผาอันพุ่นว่ะ
<laughs> เผาน้องมะนาวสิ
<laughs> ตาน้ำหวานค้านหน่อย
เดี๋ยวเรา บ่มีแนวกินเราก็จะไปหาแนวกินแล้วบ่
น้องลงได้น้องไล่ได้น้องไล่แม่ต้องชองมึงได้อยู่ได้แม่เพิ่นมาลงมาแม่เพิ่นมาปลาลูก
ปลาซิวบ่
ปลาชิวได้ดอกมุกนึง
ปลาขมุนนิดหน่อยใช่ไหมเนี่ย
ยังมีอยู่บ่น่ะ
พอได้กิน
ปลาลูกน้อยสับโปรตีนในชามโตชีโตน้อง
อยู่ใช้บัดนี้
ด้วยเนี่ย
มีแล้ว
เออ
กวนขุนน่ะปลาน้อยมอง
ขึ้นบัดนี้ดิ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบ้อทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ กาเมื่อนี้ตู้คำปันสุขก็เดินทางมาที่นาน้องมะนาวพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเพิ่นกะทางนี้แหละพี่น้องตู้คำเปิดกล้องก่อนเนาะเนื่องจากว่า มาบอกข่าวดีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตู้คำกำลังสิเดินทางเข้าในเมือง ไปเอาเงินให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยฝากเงินมาให้น้องมะนาวเนาะแต่ยังบ่ฮู้เพิ่นฝากมาเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยกะสิไปหาน้องมะนาวถามน้องมะนาวว่าให้ซื้อหยังมาให้ได้บ่เนาะแนวอยู่ในกินเล็กๆน้อยๆพอถือมาได้กะถือมาพี่น้องเอ้ยไป ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปหาน้องมะนาวกันเลยพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาก็อยู่ที่หน้าน้องมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ย กะ แดดเนาะพี่น้องเอ้ยแสบตา แดดจ้าเนาะ อันนี้ต้องใส่แว่น เพื่อสายตาเราจะได้บ่เสียเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แดดจ้าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ใบไม้กำลังปวงอ่อนนะพี่น้องเนาะฝนพระฝนก็ใกล้สิมาแล้วล่ะถ้าแดดร้อนจังซี่เนาะ ไป เข้าไปทางน้องมะนาว มาเบิดสองคนมื้อนี้เนาะ อ่ะสบายดีนะมะนาว
ไปดี
เอา ยิ้มเยี่ยม
นอนเลยนอนทันระดับครับ นี่ชวนไปหาในน้ำไม้
อะไรนะไม่
เจอหวยไม้ไฟใหม่เด้ใหม่ปลูกใหม่
ได้อยู่บ่
ตือไปเมื่อนั้นมือเยี่ยม ไปเอ็นฉบันได้อยู่ ก็เก่ง เฮ้
มีเฉยเนาะ เออคือว่าฮ้อนแห้งอยู่ยังมีเฉยเนาะ
มีแล้วมันปลูกใหม่ ดื้อไหมนะ
ไปไปไป
ไหลบ่จัก
ไปไป โอ้ซ้ำเหยาะเพิ่นนะฮะ
อะไรมา
เออ
ไหลแห้งก็มา
อีกตัวหนึงได้ช่ะ
โอ้มาเถียง
ตัวนั้นงามเนาะตัวนั้นเนาะ
อืม
เออ
มันใหญ่แล้วบ่ได้อยากขึ้นไปเพื่อนแต่นะ
เออใหญ่ครับ
มันนี่ขึ้นเองนี่นะ
ขึ้นเองเลย
อืม
ปอเก่งแท้นะ
เบิ่งแหน่เอาแพงไปเจ้า
อืม มีไผมาหาในมื้อนี้
มื้อนี้ บ่มีไผเจ้าแล้ว
โดย ยังบ่มีบ่
อืม
อืม
จุดินก็ว่าสิชวนไปดูดปลาให้จักมื้อ
อืมจักมือ จักมือใดติ
อืม
เออตัดแล้วบ่ไม้ยังไผน่ะ
ยัง
อืม ตัดไปได้เฉียดหัว เฮ็ดหัวเฮือนเจ้านี่
อ้อมเฮือนไว้เนาะ
หนึ่งแล้วก็เอากล้วยมาปลูกแข่งกับเราฮะข้างเฮือนน่ะ งามอยู่แล้วขนาดกบ
มันหอมเด้สิปลูกอีได
แล้วมัน
ขนาดกบมะเขือยัง
งาม
งาม
ปลูกแล้วมันก็เย็นเห็นบ่อยู่เฮือนว่าลมพัดเย็นคือหยังนี่
อืม อืม
มันห่มนี่
แม่น
เรามีต้นไม้ต้นจองเขาเนี่ยเพิ่นจะมาบ่ให้ตัดไม้ทำลายป่า อ่า แต่ว่าทุกคำก็ตัดอยู่ซุมื้อ
<laughs>
ตัดให้ทานบ่ตัดก็บ่มีเงินซื้อกินได้เนาะให้ทานได้จ้ะ
อืม
เออน้องพี่น้องเอ้ย
ออกไปตลาดบ่มื้อนี้นะ
สิออกไปตลาดได้นี่
สิไป
อืมมี
เดี๋ยวไปน้ำอยู่
ไปรถจักร เฮ็ดจังได๋บัด
สิไปให้อยู่ว่ะไปเที่ยวตลาด
มีรถจักรลูกค้ายังบ่มีรถใหญ่ อธิษฐานอยู่ซุมื้อก็ยังบ่ได้จักเทื่อ ภาวนาอยู่ซุมื้อให้บ่ได้จักเทื่อรถใหญ่ก็ได้
ชื่อตลาดนะ
ซื้อแนวกินแล้ว
ชื่อเผื่อยเด้อ
เออเจ้าสิเอาหยังล่ะเพราะ
กินหยัง
ฮะ
ว่า มื้อนี้ก็
เจ้าแต่ชื่อเนาะ
สิไปเอาเงินให้เจ้าเลยมื้อนี้ฮะ
กินชิ้นหมูชิ้นหยังบ่หรือเปล่า
ใหญ่
เพราะ
แต่ชิ้นงัวบ่ต้องกินหรอกเนาะต้องเอาชิ้นหมูชิ้น
<coughs> มา บอกข่าวดีเจ้านี่
ที่น่าไปถุงไม่กินเด้อ
หยัง
เออ สิบ
เดี๋ยวมัดมาได้อยู่
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนี่ที่ว่าเพิ่นว่าสิฝากมาวันเกิด หลังวันเกิดเพิ่นนั่นเด้
มันเกิดไป
จักแล้ว ฮู้อยู่บ่ลืมแล้วบ่จ้ะ
แล้วไปจักเนาะ
อืมบ่เป็นหยังบ่จักสิบอกเนาะ แล้วมื้อนี้สิไปเอาเลยแล้วว่ะ แต่ยังบ่ฮู้ว่าเราสิฝากมาเท่าไหร่แต่ว่าสิไปเข้าในเมืองได้สิให้เราฝากมาเลยแล้วว่ะ
อืมถามให้เจ้าบ่
และ ฝากมาให้เธอแล้ว
อืม
หัว
เอาฝากให้เจ้านะ
จะเอาบ่ล่ะ
เอาเนาะ
เออนั่นแหละก็เลยถามสิมาถามเลยว่า สิให้ชื่อหยังมาให้เลยบ่แนว
จักมือได้จะไปตลาดขี่รถซาเล้งไปได้แล้วเนาะ
อืม เออได้อยู่ดอก แนวกินหั้นนะใส่ตื้อซื้อมาอยู่บ่จักหน่อยจักใดหรือว่าจักใด
ชื่อพอได้กินอยู่แล้ว
เออสิเอาหยังล่ะชื่อบ่ให้บ่ถือได้ได้รถจักรนี่ชื่อ
เอา
ถือได้บ่ได้เนาะ
เอาหมูเอาเป็นผักนะมาลวกกิน
เอาหมูกับผักเนาะเอาผักกะหล่ำแล้วก็
อืม มา มา ขั่วใส่หมูนะ
เออเออได้ได้ได้
ผักกาดช่องก็ได้มาขั่วใส่หมู
อืมอืมแล้วก็ อิหยังน้ำ
อืมน้ำไปถุงนะ
น้ำหยัง
ชาเย็นบ่เลย
เอาน้ำไปถุงเออนั่นแหละ
น้ำน้ำเปล่าบ่
บ่
เอาใส่ถุงได้คือกัน
น้ำเปล่ากินอยู่เอิ้นก็ได้เนาะ
อืมตอนแรกบ่มาน่ะ
ไปฉันสิก็ดอกกระเดียแต่จนค่ำจนมืด <laughs> เจ้าน้อยก็มาแล้วมันฮ้อนไปพอ เราชื่อนะอยู่
จะบ่ออกมาอีกบ่
เออก็ ออกมาก็ถ้ามาฮอดผู้แล้วเนาะก็ชื่อนะกินไว้เจ้าก็มาให้เจ้าหันแหละ
ไปที่อย่างน้อยยังมีหักกระโทษที่หนีลูกของเก่ง ไปเว้าเรื่องไปตลาดลูกของเก่งเด้อไปแม่ชวนไปหาพังแดงมาไหมบ่ไป
ฮ้อนติ
มันนอนเนาะ
อืมเด็ดเลยไฟใหม่ลำบ่ปื้อ
แบบนั้นแหละป่งได้แบบนั้นนะป่ง
ปลาลำบ่ได้มือคั่นนี่ อืม
คงอยู่
ได้ไผใหม่
อืม
น้องเอาเมื่อนั้นก็ได้หลายเติบเตือเมื่อนั้นได้
นะเนาะ พอได้กินได้แบบนั้นนะ
ไปก็ตอนแรกก็เนาะนี่รถเละนี่
เกง
<laughs>
ขาวแข็งแรงเลย
ใครอยู่ติ ไปตอนแดงใครอยู่เนาะ
ใส่เสื้อกันยาวใส่หมวกหอหน้านี่บ่
อืม
นี่หนังนั่นน่ะ
นั่งอยู่เลย
หนัง อืม ไปโหเนาะฮ้อนเลยเนาะ
อืม
ไปก็ได้ได้อยู่บ่ล่ะถ้าไป
ได้พอกินเนี่ย ทำกรรมเนี่ย
ทำกรรมบ่ได้ก็
ไปใช่ไหมคือนี่ก็จำแจตอกหน่อไม้ครับ แจวปลา
อืม
เราคือเนาะอยู่เชิงก็อยากไปหามันบอกบ่ไปนำน่ะนะแน่เจ้าบ่บอกว่าไปนะไปชื่นเลย
แต่พอดีย่านบ่
เนาะญาติมันรักเมื่อเลยก็สู้ไปได้จึงมาฮักษาอยู่นั่น
เออ อืม
อืมน้องว่าไปจะกี่ไปนะวะ
เอาไปน้ำเลย แม่นได้ซะ
ไปแล้ว ไปอยู่เฮือนนะเขาก็บอกชื่อ
แบบขับเสด็งไปเทโนเลยพอแห้งเลยเนาะ
ไปชิไล่กันทั่วตลาดไอ้น้อหรอก
บ่ไล่ดอกเนาะไปไม่นั่นยังเห็นสิไล่นะ
อืม
คือว่าเป็นถั่วเป็นอะไรมาดูว่าเอา สาดยางว่าปูทั้งนอกพ่อว่าถั่วลายอยู่ถั่ว
ถ้วยมีอยู่เนาะ
พอได้ใส่แล้ว
ข้างในแบบเข่งป้ายว่ะเดี๋ยวเห็น
พอได้ใส่
อืม
ใส่แต่เครื่องเก่าเดี๋ยวข้างนอกตู้มันใส่ถั่วข้างนอกเขาใส่แต่เก่าอ่ะ
แล้วถ้วย
กับชื่อหมอแน่ว่ะแนวจะบอกแน่ว่ะชื่อหมอชื่อกันนั่น ชื่อหมอชื่ออัน
เป็นเวียกเป็นงานเนาะเอาไว้ใช้เป็นเวียกเป็นงาน
โตกเล็กนะเราว่ะ เห็นกินคือก้มทรมานแท้หรอวะ
อืม มันต่ำดิ
ต่ำเลยบ่มีจักไหวบ่มีว่าถ้วยอันกระโตกเล็กที่นั่น มี10 กว่าใบแน่ว่ะให้เอาแบบนั้นเอาเหรอจะเป็นผ้าเข่าเอา
อืม แม่น อยู่เพื่อนก็ใช้อันนั้นแหละ ใช้กระตุกใหญ่เนี่ย
มันก็เพลงที่ใบแต่เชนบ่ จักแล้วบ่ฮู้
อิงเอชื่อจากใบเท่าไรตอนนั้น
เนี่ยป้าดวงหมูเพลงดอก7-80นึงพุ่นน่ะ
ประมาณนั้นแหละเด้อ
บ่เคยชื่อเทื่อเนาะ
เออแล้วแต่เขาซื้ออันน้อยอันใหญ่
ใครมีมาเลี้ยงมาแล้วเปลี่ยนเอาได้ เอามาเปลี่ยนเอา
อืม เปลี่ยนเอากระตุกนะบ่เปลี่ยนเป็นไผบัดนี้
อืม เปลี่ยนน้ำจีนน้ำแก้วเบียด
เออมันมาเปลี่ยน
อืม ผ้าห่มไปแล้วเอาเปลี่ยน
อืม อืม โอ้ยบ่เปลี่ยนดอกผ้าห่มฮ้อน หน้าฮ้อนใช่
เจ้าคือไปช่วยที่ตลาดบริเวณบ่
หากระตื่นนี่เลย
ตื่นนี่
นอนนับคือเจ้าแหล้ว
อืม
มันฮ้อนได้ ตอนแรกว่าสิบ่ไปเด้ ว่าจะเนาะตอนแรกว่าสิ
อืม
บ่ไปว่ะ เปิดเบิ่งตู้เย็นบ่มีหยังเลย หิวข้าวบัดนี้ เลยไปซื้อผักซื้อปูซื้อปลาแน่มาไว้ โอ้
ปลาลูกพันธุ์เก่งเชฟเนาะ ดูนี่40
แพงเดี๋ยวเนาะมันยังกัน
ลูกพันธุ์นะ ลายตัวได้เหมือนกันนะ มันหักเพื่อมาหอดตายเบิด <laughs> เก่งลูกก็เลยตายเบิด
โอ้โห
มันฮ้อนเด้
อืมมันหอด เอาไปใช้น้ำนี่
เดือจากโต๊ะบัด
เลี้ยงตัวตายเบิด
เอาสี่ตัวหาตัวยักษ์มันนะบอก
อืม
ตายเว้ย
40,000
แต่ถ้าอยู่เขามีตู้เย็นเด้
ปลาทูกิโล40ถูกอะ หลายเติบอยู่ปลาทู
เขามีตู้เย็นแช่ไว้อยู่เป็นหรอก ตายก็ ดีดีและเฮาจังบ่ได้ขามันช็อกให้เรียบร้อยเลย ช็อกแดด เป็นได้พัก
ตายเบิด
เออ
เบื่อยัง
<laughs> หมดเลยยังเลย
มาตอนเช้าตอนแรกว่าเหี่ยวคือเก่า
อืม นาหนึ่งกับเรือ ปอด
ป้าเพิ่นปลูกน้ำเพื่อนนี่น้ำเพื่อนก่อเป็นขางเพื่อนเพิ่น
เออ
มึงเนี่ยข้ามมันตายไปได้คนเนาะ แต่เฮายังตายเฮายังขี้ข้านเลย
มันฮ้อนได้ มันฮ้อนหนานี่หนาปลูกผักยามฮ้อนทำบ่เฮ็ดดีๆนี่โอ้ย กึ่งแสลมอย่างดี กึ่งแสลมให้มันห่มหัวจักหน่อยก็ได้
โมงมันคือเขาเฮ็ดเป็นไทยเนาะ
อืม
เขาเฮ็ดคักเด้
กะมงอยู่ไทยนะโอ้ยมงเฮ็ดคัก อยู่ สวนผักบุ้งผักหยังก็ มุงแสลมกึ่งแสลม บรรเทาแดดเลย ขนาดเฮา ยังฮ้อนเนาะขนาดคนยังโอ้ย
เพื่อนอยู่บ่ได้นอนอยู่เตียงตารางก็ฮ้อนอยู่เด้
บุดบุดดิ
เตียงตารางมันบ่คือเย็นเหมือนกันแต่คือว่าฮ้อน ขึ้นนอนในเทิงเฮือนมันยก
มีต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันนี้ผมไม้แล้ว
ลากไอ้ค่ะนะบ่
หือ
ลากไอ้ค่ะ
รักนะ จ้าไปทางใด ปูหาอยู่ฮะ อืม ตอน
ไปเลี้ยวทีบดิ
แล้วก็มาซักยา
อืม
บ่สบายหักนำหาลามดูละ
สบาย ตอนแรกเราลานหาปู
อืม เพราะว่ามันยังเช้าบ่ทันเปิด
ได้เขา
บัดนี้
ก็
ปูหาร้านบัดนี้
อยู่เพื่อนบ่เด่น
พี่พอได้อยู่ เราถาร้านเรามา แล้วมันไปใช้เราอะ อืม
บ่ได้นะหลานแล้วก็
มันเขียวเพิ่นเนาะเขียวแมงมันเจ็บใช่ป่ะ แมงตัวลำ
ตอนใหญ่เขาได้จนโทษเนาะงอกหมด
ออกไปได้มื้อน่ะก็เอาหักออกบ่
กิน กินขนมลูกอมลาย
อืม
กินอมในละ เขียวแมง โอ้คือแดดแท้ว่ะ ไปจะบ่น
เมื่อนอนเฉยจักพี่
<laughs> ไปได้คุยกับเพิ่น
แดดก็คือจักบ่ฮอดปานนั้นไวเด้
กินตู้แค่คืน
ใบบ่
ลมพัดอยู่
เนาะจนว่าแจ้งป้องเพื่อนนั่นบ่เพื่อนจะบอกนะ
อยู่ใช่นะ
อ๋อ มันเจอตู้คืนไง
เออจักบ่ได้ยินปานใด
เขาว่าโอ้ยดีไกลเลยบ่ได้อยู่ให้นอนอยู่มันเนาะ
เนาะ
เพิ่นบ่เข้าใจดีเนาะ
ดังคักบ่
นั่ง
ตู้แพ้ๆน่ะ
เต้าแจ้งป้องบ่ฮ้อนบ่นี่ว่ะ
เพิ่นบ่ใส่
อืม
ตู้บ่ฮ้อนบ่ก็เรียน
เพิ่น
ขอนแจ้งคือได้ยินอยู่เสียงเพลง
บ่
ขอนแจ้งมันได้ยินขอนแจ้ง
เพิ่นชื่อเครื่องเสียงใหม่เด้
แจ้งป้องเลยฮ้อน อืม
เพิ่นชื่อเครื่องเสียงมาใหม่มาไทยเพิ่นได้ลอง เครื่องเสียง ลองบัดละปะบาดนี่
อืม
เออ ลองบัดละปะดังเบิดคืน เออ
นึกดี
ดังคักอยู่บ่
ตะกี้ว่า
บ่แม่นชื่อชัยบ่
คือใช้
ชัยบ่คืออันนั้น
พัวสะดอน
โซนกับลูกเคยเท่ากับหน้าเนาะ
เออซ้อนน่ะน้องนี่ซ้อนเคยทำ
อืม
ผู้ชื่อซ้อนน่ะน้องแล้วอันนี้ใช้ไอ้กกลูกกกแล้ว
ก็โยงเบิ่งว่ามันเอาอีปานลูกลุงคำกี่ก็เตี้ยเนาะ
ไผ
ใช่เนี่ย
เออกระชูงแล้วบัดนี่ตะกี้ก็ยังน้อย
ตะกี้คือเตี้ยนึง บัดนี้บัดเดียวเบิ่งว่านี่คือสูงขาว
เราเอาสะดอนเด้เดี๋ยวนี้ เอาลูกเอาบางแล้ว พี่น้องทางนี้พอ เอา
แม่นอยู่เนาะน้อยแต่ก็โหลดเนาะ
เออ แม่นบอก
แม่นบ่จังคือ
โดน โดนนั่นก็จังน้อย
น้อย
โดนนั่นก็น้อยแล้ววะ
อืมโหลดแล้วก็น้อย
ไส้มีไส้แล้วก็บุญมี
หน่อยเมียไผโลดบ่กิน
บ่แล้วเมียควงเนาะ
โอ้ยอันนั้นวันนั่นน่ะ
มันบ่
วัน
ลูกเอามันอ่ะ
นะ
เออ ลูกเอามัน
คนละคนบ่จ้ะ
คนละคนแต่ว่าพี่น้องเดียวกันนี่แหละ
ได้ได้เจ้า เจ้าว่าลูกเฒ่าวาดคน
แต่เกินตระกูลเดียวกัน
บ่นะบ่แม่น ลูกผู้ใด
ลูกไผ
ชื่อวันน่ะ
ชื่อว่าลูกเอาบะลูกเอามัน
อืม
กับพี่น้องเดียวกันแหละกับพี่ดอนกันได้ ลูกพี่ลูกน้อง พี่น้องเดียวกันเบิดมีแต่พี่น้อง
ไปตลาดไปกินกระปุ่นฮ้อนบ่
โอ้ย
จะกินยังจะกินเนาะจ้ะ
กินบ่ได้ฮะ
ฮ้อน
เป็นหยัง
มันฮ้อนมันจะกิน
กินกระปุ้นเย็นได้บ่
เป็นเย็นติ
ฮ้อนดิ
ใส่น้ำแข็งคักๆ <laughs> สดบาน
แล้วบ้านเขาอยาก
น้ำหวานบ่
มาบ้านตลาด
เอาเลยซื้อมาให้
แล้วเพิ่นว่ากับจะไล่ว่าจะไล่ว่า
จักสองถุง
กินเพิ่นฮ้อนธรรมดาเพิ่นอยากจะกินเพิ่นจะกินฮ้อน
อืม
<laughs> จะได้มาหาบ่วันนี่
มาว่านี่มาหลายมื้อนะเพิ่นค่าสงกรานต์เพิ่น
มา
เป็นมาทางไหนน่ะ
แม่ฮักเพิ่นว่าเอ๋อสาไลนี่แล้ว สาไลมาหาอีกบ่เหรอวะแม่ฮักเพิ่นโทรจ้อยเอ้า
เออ แล้วมาหาอยู่หน้าพี่บ่
เพื่อนนะ
เออ แล้วบ่ได้เอาหยังมาฝากหรอวะ
อืม
เพิ่นกินน้ำเย็นเพิ่น
บ่มีหยัง
โอ้คำนะเอ้ยมาคำนะเพิ่น
น้ำเย็นเป็นถุงเลยสิเอาน้ำหยังเลยนะ
น้ำจะเลี่ยงก็ได้
แตะเลียง แบบไหนวะแตะเลียง
น้ำบ่ตินก็ได้นะน้ำมันก็ได้
โอวัลตินดีกว่าเนาะ
มาพี่บ่จางกันบ่
เฮาก็แยกแล้วบ่
แยกบ่ค่ะ ไปสิแยก
เฮ้อ มันบ่จางแล้ว
เขาก็บ่แยก
ผูกไว้บ่จางเนาะบ่ได้บ่ได้
เฮาก็ใส่เกลือเอามากะ เนาะ
จางก็บ่
เออ
อยากดูทำรงแล้วสิเกลือ
น้ำปลาก็มีแต่ว่า
มี
เออจางก็ใช้น้ำปลาเอาใส่เกลือเอา น้ำมะนาวว่ะ มันสิแซ่บอยู่บ่ล่ะฮึบ่ได้เนาะ มันก็ น้อยหนึงหั้นแหละ มันก็บ่จางแฮงดอก เพราะว่าแม่นสิเฮาไปเฮาก็ซื้อแล้วค่าเฮาสิกลับผมเฮาจังซื้อ ค่าเฮาสิกลับมาผม
เดี๋ยววันใหม่มีแล้ว
ค่าเฮาสิจับมากลับมาเฮาจังซื้อเพราะว่ามันสิเปื่อยเด้
เอ้าจังได้ลอยๆอยู่ตีนดังอยู่ชึกแหลกแหลกแหลก
ไป
แม่นว่าคนเสียง
<laughs>
ตีว่าปุ๊บ
มึนแดงเธอก็มึนตี
เออเฮานั่งเนาะ แม่นแหละเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมึนแล้วนี่นะ
เธอก็มีแข้งปั้นนะเธอนั่งอยู่
ปั้นบ่ เออโรคเก่าไปจักเนาะ
เออ
อืม นั่งอยู่ซื่อนี่ก็ปั้นเลย ปั้นขึ้นซำใดซำนี้บ่
มีแข้งเจ็บเจ็บมันปั่นนะ
ปั้นแบบไหนเอง
แล้วตีนยันถึงถึงมันปวด
เออมันปวดนี่บ่ คล้ายๆแบบตะคริวนี่
คือมันเป็น มีแข้งปั้นเห็นเจ็บ
เออ แบบเดียวกับอีเมเนาะ อีเมก็มักติดแข่งปั้นอากาศเย็นๆนี่โอ้ มีแข่งเนาะปั้น
คือนี่
มันปวดบ่
นั่งไปนั่งมาไอ้ลูกชายสิมันจันทางไหน
อืม
บีกูเนี่ยเตยจะคือมีคนเห็ดคนท้องกูแท้ว่าเจ็บได้
ปวดบ่ มีโรคประจำตัวเนาะคือว่าแหล้ว มีโรค
เนี่ยไปสิไปกวดดีกวดเนาะกวดดีเนาะ กวดดึงกวดดึง
แล้วก็ กดอีกกินยาเบิดก็ไปกวด แต่ถ้ายังบ่ได้กิน
เออว่าจะไปกวดตอนโทรหาว่ามีแบบบ่รับสาย
กินยาเบิดแล้วไปกวดอีกทีนึงว่ามันบรรเทาลงบ่โรคของเฮานี่นะ
ไปกวดว่าบ่ ผู้น้องชายว่า มึงอยู่เฮือนกูว่าอยู่บ่มึงอีแม่ไปได้มึงไปทางอื่นน่ะบ่
อืม
น้องก็บ่รับแซ่บๆย่างไปหน้าบ่มีไปสู่สองคนเพิ่นว่า
อืม
สิเอามาไปหน้าเพิ่น
อืม เป็นไก่ดิ
ย่างไปเฮือนบ่มีแบบบ่ไปบัดนี้
อืม
บ่อยากไปเพิ่นว่ามื้อนั้นคือย่างแท้บ่แม่ชวนบ่ไปบ่ก็สิเห็น
อืม <laughs>
ไปไปนอนหน้า
มือเพิ่นอยากไปได้ใช่ เนาะ มือเฮาอยากไปแล้ว มือเฮาเมื่อย รู้สึกบ่อยากไปแล้วนั่นเลย ก็บ่ไปแล้วได้แพ้น่ะ
ยังนะ
ยังบ่ได้อยู่ยังเราจะคืบแล้ว
ก็เลยค่ะ
อืม ยาวกว่านี้แล้ววะ
ยังบ่ได้ทัก
วิท
ทักบ่เฮิงก็ได้เด้อวานนี่
วิท วิทย์สงกรานต์อะไร เจ้าว่าวิทย์สงกรานต์สิทัก เนาะ
ทักอยู่ทักเล็กหน่อย
อืม ไปกินโอวัลตินได้มื้อนี้บ่ได้ได้
ลักก็ไปบ่
บ่สองคนนี่ตอนแรกให้เต็กอยากไปสิไปผู้เดียวเลยนี่ฮะ
อืม
ตอนแรกอ้ายว่าสิไปผู้เดียวมันขี่รถง่ายเด้ วันนี้เราคิดได้ว่าโอ้ไปซื้อแนวกินมุ้ยคนหิวบาท
อืม
ต้องเอาคนหิวไปนำ
จะได้ไปก็ไปคือมื้อน่ะ
เออ
เราให้ไปหิวลากมาลากตัวตลาด
<laughs>
อย่างใหญ่แล้วตกไปตกกระดองไป
แม่นักเนาะ
อืม
ทุกอย่างยาวบาทนี่
อืมอย่างใหญ่อืม
คนสั่นติ ชิบหายแล้วเนาะ
แก่ไปตลาด
น้องนาบอก
หนักแล้วบ่
<coughs> ชิบหายแล้วแกเขาตัวตลาดน้องมาแล้ว
มาหุงมาหิง
มาหุงกันนักได้มาหุงบ่
อืม
จากหน่วยมื้อนั้นน่ะ
ชอง
ของหน่วยนะหน่วยก็ใหญ่สำเขตนี่นะ
มาสิพันแน่น่ะ
ที่พันมาสองหน่วย
อืม ชาวพันสองหน่วยนะ
ปลูกเด้อบัดนี้เด้อปลูกเด้อ
เพลงเนาะมีอย่างก็มีแต่
เพลง
ปลูกเตือตัดถิ่มทีน่ะ
เพลงเนาะ
มันบ่เป็นเนาะ
มันบ่เป็น อืม
ตาน้องนั่นน่ะมันเฒ่าแล้วนั่นน่ะ นี่เพื่อนอ้ายก็ได้ตามย้อนอยู่ได้อ
หลายเนาะยังเป็นบักน้อยอยู่
เออ อย่างน้อยกำลังเป็น
อืม
ใส่หดน้ำมัน
ต้นมันทั้งหน้าใต้มาต้น
แม่นทางใต้ตอนแรกปลูกอ้อมเพื่อนเดียวกกเดียว
อืม
มันติดมันได้กกเดียวเด้อ้ายดอกปลูกนั่นก็ได้
อืม
โต เอื้อจะปลูกตายเบิด
อืม
ปลูกบ่ปลูกบ่เป็นปลูกบ่ได้
เจ้าปลูกอย่างกับบ่ติดเลย
อ้ายปลูกติดอยู่ <coughs> มีอย่างหนึ่งที่อ้ายปลูกบ่ค่อยติดปานใดฮู้บ่
ฮะ
ฮู้บ่ อ้ายปลูกบ่ค่อยติดปานใด
ยัง
เงิน
ใช่ได้เหรอ
อืม
สามมือเราไปตึกปลา
ไผน่ะ
ขอช่วยว่าเชียน
ไปคู่มือแท้
โอ้ ตึกป่าบ่
<laughs>
ได้อยู่บ่ เออ แต่เก่าได้อยู่แล้ว
อืม
สามมือเนี่ยเราเรียนติด
เอาไปนะ
เรียนติดสามมือที่บ้านไปช่วยนี่ไป
แล้วไรดิ
เก่งบ่ไรกับเมื่อยแล้วเนาะ
แจ้งว่าเราได้
เพื่อจะได้ว่าต้องถือนะ
มันลงห้วยลงหยังแล้วมันเย็นเลย
แม่น
เนาะเวลาลง
เขาอยากจะปีงเหรอ
แม่
ปีงได้
เดี๋ยวคนขี้ย่านปิงนะมันบ่จับปิงนะ อันคน บ่ย่านนะมันสิจับ
บ่บ่ไปยานมันจับไปเนาะ
บ่แม่นบ่เจ้าก็บอกว่าบ่ย่านซะ ลงไปก็มาจับเลยปิงไม่ย่านดอกแต่ดอก
สอดไปนั่นมันคือ จับมือ
คือให้มันจับมือ
เอาสอดเอาไปสิจัก
เจ้าคือบ่จับมันก่อนโลด จับออกโลด
อืมก็ผู้บ่ยานกับบ่ยานนะจับมัน
เป็นอะไรมันจับแล้วเป็นอะไรให้บ่
อยู่พอดีตายไปจ้ะ
<laughs> ดิ้นตายไปเลยติ
อืม มันขนุนมีบ่ไปขามอ่อนเนาะ
เออมันก็สิมีแหละ มันเธอก็แก่แล้วมันนะบัดนี้เนี่ย แม่งขนุนนะ
ไข่แล้วมันขนุน
ไปหาที่น้ำนะ
ตอนนี้ว่าจะไปชื่อตลาดนัดอยู่บ่ได้ไป
เออ
น้องตีสวย
โอเค ตื่นช่วง
มีแต่นะบ่ใช่ไม่ใช่
มี
มันประหัตติ
มัน
อืม
ไปเต้าไปไปแบบโมลุก คันผมมันแม่สิไปมึงไปทางอื่นนะบ้างว่ะ นกหักฉาเลยเตยพักประตูต้องให้ออกอ่ะคันออกไม่ค่อนห้ามรถแข่งว่ะ
อืม อืม
บ่นะมันบ่ได้ก็บ่ได้ดอกมันบ่ไปก็ย่าจ้ะไว้บ่ไว้ว่ะ
<laughs>
กินปองปลากับแจ่วปลาแล้วว่ะ
อืม
หมกปลาก็ยังอยู่เด้ บ่ไป ไปก็บ่ไปว่ะ ให้ไปผู้เดียว ไปทางเดียว โตไปทางอื่น
บ่อยากอยู่เฮือนติ
คือว่าได้เมือแต่นา บัดอาบน้ำ โตอาบแล้ว แล้วบัดไปก็เดือตู้คำเพิ่นว่า มันหมู่ทันได้อาบ <laughs> พอชื่นนี่นะ
ยังบ่ทันเนาะ แต่เทื่อแบบ
มันเฮา ผมมาอาบน้ำมันนั้น
เฮาสิไปเวียกไปงานบัด
เฮาแก้เสื้อแก้หยังไปโลดนะเนาะ มันเพิ่นอาบแล้ว แล้วบัดนี้เพิ่นบ่ทันนี่เนาะ
เบิ่งจังหวะติ น้องมะนาวฉลาดนี่ น้องมะนาว
เพิ่นน้องลงเอาปลาน้ำหวยว่านี่
แม่นบ่ เออ
น้องลงเอาปลาแน่ เบิ่งน้องพับตาแยกอยู่ บัดน้องสิลง บัดหลับตา บัดน้องลงไปวิทย์มื่นได้บัดนี้
ไปเลย
ไปลง ลง บ่ลง จั่นเจ้าบ่ลง เฮาสิลงผู้เดียว ลูกชายว่ะ เจ้าเผาอันพุ่นว่ะ
<laughs> เผาน้องมะนาวสิ
ตาน้ำหวานค้านหน่อย
เดี๋ยวเราบ่มีแนวกิน เราก็จักไปหาแนวกินแล้วเปล่า
น้องลงได้ น้องไล่ได้ น้องไล่ได้ แม่ต้องชองมึงได้อยู่ได้แม่เพิ่นว่า ลงมาแม่เพิ่นว่า
ปลาซิวบ่
ปลาซิวได้ลงมก
ปลาขมุนนิดหน่อยใช่ไหมนี่
ยังมีอยู่บ่น่ะ
พอได้กิน
ปลาลูกน้อยสัก
อยู่ไสบัดนี้
สามโตสี่โตน้อง มีแล้ว
เออ
กวนขุ่นน่ะ ปลาน้อยมอง
ขึ้นบัดนี้ติ
มันขึ้น
แม่นแน่มันขุ่นเนาะ เฮากวนมันน่ะ
ท่านเจ้าขึ้นไปช่วย
กับเฮาซะกัน เฮาซะแล้วแหละ ตอนหาน่ะบ่มีแล้ว พอเฮาคนบ่อยู่มันก็หาเก็บอีกรอบหนึ่งก็ยังได้ ตอนเฮานั่นน่ะ
ใช่ มันขึ้น เจ้าขึ้นแม่มันไป เจ้าขึ้นชวนมันมา ชวนที่ใดก็บ่ลง ชวนไหนก็บ่ลง ขึ้น <laughs> ไป ไป บ่อยากลง ลงไปนั่งเบิ่งอยู่ซื่อๆ ได้ว่ะ ได้จังลง
โอ้ 10 โมงแล้วอันนี้
10 เลย
โอเคเนาะ ไป ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเข้าในเมืองก่อนเนาะ ไปซื้อแนวกินมาให้น้องมะนาวนำ ซื้อแนวกินเลย เอาผักนำเนาะ ผักกับหมูบ่
เอาพอได้กินเนี่ย
ผักกับเนื้อหมูบ่ จักโล
เอาเนื้อบ่ เป็นกระดูก
โลหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ชื่อเนาะ
โลหนึ่ง
โล แหละ 70 ผู้
ป้าตุ๊ เอาผักแล้วก็เอาเนื้อหมูไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเจ้ายังจะไปตลาดเดี๋ยวนี้ ไปซาเล้งแล้วก็ไปซื้อหาซื้อเองเด้อ อันนี้ซื้อ เฮาซื้อมาไว้ให้กินก่อนเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวกลับมาอยู่เฮือนประมาณ 5 โมงแลง เนาะ เอา สบายดี
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้ ทางตู้คำก็สิได้ขอจบคลิปเนาะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ และก็บ่กดข้ามโฆษณาตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ <coughs> ตู้คำกะคือจะขอตัวจบเนาะ แล้วกะก่อนอื่นต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เนาะ ที่ว่าได้ฝากเงินมาให้ตู้คำเป็นสะพานบุญให้ ให้น้องมะนาวพอได้ใช้อยู่ซื้ออยู่ซื้อกิน ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลาย เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง สาธุพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี